เตรียมตัวพบกับแก๊งน้องหมาสุด cute จากเกาหลีกันแบบตัวเป็นๆ
น้องกำลังจะบินมาไทยกันแล้ว
ไปดูกันว่ามีน้องๆสายพันธุ์ไหนบินมาให้พวกเรารับชมความน่ารักแบบใกล้ชิดบ้าง
ขอบอกว่ามีแต่พันธุ์หายากทั้งนั้น
เปิดตัวกันกับน้อง Pomsky คนฮอต ลูกผสมที่ได้ทั้งความน่ารักของปอมเมอเรเนียนและความสง่างามของไซบีเรียนฮัสกี้
ที่ใครได้เห็นก็ต้องหลงรัก
น้อง Pomsky มาทีไรทำลายแตกตลอด ต่อด้วยน้องหมายอดฮิตอย่างเจ้า Dachshund หมาขาสั้นตัวเล็กจอมซน
น้อง
น่ารักไม่เหมือนใคร เห็นตัวเล็กแบบนี้แต่ใจใหญ่นะ น้องตัวที่3มอลติพูลูกผสมของน้องมอลทีและพุดเดิ้ลตัวเล็กขนฟูฟ่อง
ลูก
ความน่ารักสดใสของน้องบอกเลยว่าใครเห็นก็ต้องใจละลาย Bernedoodle น้องหมาสุดนุ่มนิ่ม
น้อง
ใครได้เจอก็ต้องตกหลุมรักในความอบอุ่นและก็น่ากอดของน้องหมาพันธุ์นี้แน่นอน ถัดมาคือน้อง italiangreyhound น้องหมาสุดชิค น้องมีรูปร่างสูงผอมลุคเนี้ยบทั้งน่ารักแล้วก็ดูสง่างามสุดๆไปเลย และปิดท้ายด้วยน้อง Cockapoo ขนหยิกฟูอารมณ์ดี น้องสายพันธุ์นี้เหมือนตุ๊กตาหมีสุดๆถ้าอยากเจอความน่ารักของน้องๆทั้ง 6 คนก็มาเจอกันได้ที่ Tagnimal Pet Store and Cafe ที่โครงการแจ๊สกรีนวิลเลจประเวศนะคะ
แอบกระซิบว่าถูกใจน้องคนไหนก็สามารถพากลับบ้านได้ด้วยนะ
แล้วมาเจอน้องๆกันเยอะๆนะคะ และหากอยากดูความน่ารักเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.tagnimal.com หรือแอปพลิเคชัน Tagnimal ค่ะ